สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับยายบีกันอีกครั้งนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่ามันอยู่ในเสื้อผ้าหน้าผมฉันเต็มมาก ไปทำธุระมานะคะ แล้วก็มี Messenger ใน Facebook <laughs> เด้งลงมาว่ายายทำ The Voice Semi Final หน่อย คนนี้ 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 ใจเย็นนะคะ กลับมาทำให้แล้วนะคะ <laughs> โดนตามรัวมากเหมือนโดนตามงาน <laughs> ตกใจ ขอบคุณนะคะที่ทักมาขอกันเยอะๆนะ ทักมาได้เรื่อยๆเลยชอบค่ะ โอเค วันนี้เนี่ยจะลงทั้งหมด ตอนนี้ทำไว้ประมาณสี่คนก็คือมีน้องคริสตา พี่เพียว พี่ปรางนะคะ แล้วก็อีกคนนึงจำไม่ได้อัดไปแล้วแล้วลืมอัดคนแรกๆเลย <laughs> โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รบกวน เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเป็นใคร <laughs> โอเคค่ะ คนแรกที่จะมาในจะมา react กันนะคะ ก็เปิดประเดิมเลยค่ะ พี่เพียวกันนะคะ กับเพลงสั่งได้สั่งแล้ว โอ้ ไม่อยากจะแบบคิดภาพเยอะ ปล่อยหัวโล่งๆ แล้วดูไปพร้อมกัน ว่าจะเป็นยังไง ไปจ้า
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เศร้าฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักๆแต่ก็เฮ็ดบ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อ้ายมาหลอกมาตั๋วมาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลีบ่แม่นใจบ่มักดีแต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติเลยสั่งบ่ได้ No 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 อ๋อใจนี่น้อ ซังได้ซังแล้ว ก็จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมาหลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มาดีแต่ย้อนหักอายนี่ตี เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มาดีแต่ย้อนหักอายนี่ตี เลยสั่งบ่ได้
จบไปแล้วนะคะ ซังได้ซังแล้วเวอร์ชันพี่เพียวนะคะ กะเหมือนแบบเหมือนเป็นเพลง เป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวเองมากจนแบบเหมือนเพลงตัวเองไปเลยอะพี่เพียวร้องอะมันมี ความเป็นแบบ ตัวเองสูงมากซึ่ง เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันที่ดีที่สุดตั้งแต่ฟังฟังมาเลยในในในเพลงเพลงนี้นะ ไม่นับ original นะ เพราะ original เขา perfect อยู่แล้ว ไม่นับนะ และเนี่ย พอมันโชว์มันดีอะจะให้ฉันติอะไรอะบางคนบอกว่า โอ๊ยอวยเกินเหตุน่ารำคาญ แก จะให้ฉันด่าอะไรอะอะ costume ก็ดี ส่งพี่เพียวอะการร้องก็ส่ง การ rearrange ใหม่ก็ส่งอะให้ฉันให้ให้ฉันพูดยังไง ให้ฉันให้ฉันติเรื่องอะไรฮะมันไม่มีอะไรให้ติเข้าใจมาเออ งงอ่ะ ดีจนแบบ โอ้ย ไม่เยอะไป ไม่น้อยไป เทคนิคไม่ล้น กินใจ ฟังแล้วแบบ เข้าถึงอารมณ์ได้โดยฉันไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งบิวตัวเองเลย perfect มาก โคตรสุด สุดยอดจริงๆ โอ้ยสงสารคนอื่นในทีมเลย ทำไมไม่ให้เลือกได้ห้าคนไปเลยวะ โอ้เลือกคนเดียวขนกันนะ โอ้และถ้าใครชอบการ react ของยายนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะพัน sub แล้วนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้ลงหลายคลิปแน่นอนเพราะว่า Semi Final มีหลายคน มีการลงหลายคนแน่นอน พูดซ้ำทำไม พูดมาทำไม เออ ประหลาดจัง เออ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย